เอาละครับเกมเริ่มต้นคืออะไรครับเมืองทองครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาข้างในมีตัวเลือกเพียบครับเปิดโด่งแรงครับลูกนี้แต่ว่าสตราวเติมขึ้นมาเบิ้ลเร็วมาแล้วก็ดีดลูกนี้โอ้โหเป็นประตูนำไปเลยครับโอ้โหปรเมศอาจวิไลครับยิงให้กับเมืองทองขึ้นนำไปแล้วครับทาคุอิโตะครับคราวนี้ เปิดมาแล้วก็บอลแฉลบ ฟ้องเจ้าแฮนด์บอลหรือเปล่า เป็นจุดโทษครับโอ้โห วาลโดครับ ครั้งที่3ของนครปฐมครั้งที่2ของวาลโด ซัดแล้วก็โอ้โหกลางประตูครับเรียบร้อยครับนครปฐมครับตีเสมอเป็น1-1เข้าซ้ายครับโดเปิดโด่งมาลูกนี้บาวฟลอปสะบัดบกโล่งๆจับบอลยิงโอ้โหชนคานสุดท้ายจะโมงก็ไม่ได้จะจักรยานกัดไว้ไม่ครับยังคืนกลับมาก่อนสายสถาพรเปิดเข้ากลางมาโดนสกัดไว้ก่อนครับเวลโกฟิลิปโปวิชครับดูตรงเนี้ย เนี่ยครับบอลไปโดนศีรษะของปรเมศนะครับ จุดโทษโอ้โห ดวลกับ วัฒนชัยซัดแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ2-1ครับเมืองทองขึ้นประตูตีเสมอครับ โยนโด่งมาลูกนี้ได้โบกไหมโดนสกัดออกมาก่อนบอลจังหวะ2ยังเก็บได้ครับนครปฐมแล้วก็โดนแย่งโอ้โหแบบนี้หลุดเลยครับโลบักไปเองโลบักไปเองโลบักเอาไงอย่างนี้เลี้ยงเข้าประตูเลยหรือเปล่าตรงกลางมีเพื่อนไม่แล้วครับเล่นเองครับเรียบร้อยครับแบบนี้โอ้โห3-1ครับเมืองทองเลสลี่ตอกส้นหวดทิ้งไม่ออกอีกต่างหากครับเข้าซ้ายชัยพลเปิดกลับมาใหม่รับแล้วก็ผู้สินเป่าจบเกมครับโอ้โห115 นาทีครับเมืองทองครับเอาชนะนครปฐมไป3-1ครับ